Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ก็มีโอกาสได้มาร้านน้อง นะ
เกม
น้องกิม
จุกไอ้จุก
ครับน้องกิมน้องจุกครับ แล้วก็อยู่นี่ครับร้านนี้นะร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะซิมมี่
ซินมี่
ซิมมี่ครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีฝรั่ง มา เป็นเป็นเป็นที่ที่ เอ่อฝรั่งเขาจะมาแบบแบบ
พักผ่อนพักผ่อน
private private อะ private หน่อยนึงไม่ต้องแบบอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเหมือนแถวป่าตองอะไรเงี้ย นะครับตรงนี้ก็จะมีฝรั่งแบบที่เขามีครอบครัวหรือมีอะไรมานั่งชิลๆอะไรเงี้ย ดีครับดีดีนะผมว่าตรงเนี้ย ต้องมาเลย ผมว่าตรงเนี้ยต้องมานะเป็นเป็นเป็นอีกธีมหนึ่งของของการมาภูเก็ตอ่ะที่ต้องมาตรงเนี้ย นะครับ
โน่นห่างโน่นโน่นโน่น
นะครับ แล้วก็
หันหน้า
ดูสไตล์เหมือนกับเหมือนกับผมไปบาหลีอ่ะไปบาหลีก็คล้ายๆกันคล้ายๆมีอะไรที่ ที่มันชิลๆนั่งกินเพลง บรรยากาศก็ไม่พลุกพล่านมาก คนไม่พลุกพล่านอ่าก็จะมีก็ไม่ลึกมากนะ จาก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 ทาง
ถนนใหญ่
ทางถนนถนนใหญ่จะไม่ไม่ไม่ลึกมาก
อ่า
นะครับก็จะมีน้องๆคอยดูแลนะครับใครสนใจที่จะมาตรงนี้ก็ ผ่านผมก็ได้หรือเดี๋ยวจะผ่านทางเพจอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตรงนี้ก็ จะมีอาหารเครื่องดื่มดูแลหรือใครจะมามีใครจะมาจำนวนคนเท่าไหร่อะไรก็ ก็ก็ต้องติดต่อผ่านมาอีกที นะครับ หรือจะผ่านมาอะไรเงี้ยมาเที่ยวก็ก็มาได้เลยนะครับ ชิวๆบรรยากาศชิวๆนะครับ ผมรักเลยนะผมบอกผมมาครั้งแรกเนี่ยผมผมโอเคเลย เพราะผม รายการผมเนี่ย มันก็เป็นรายการ Street Drama Dream Hunt ก็คือตามล่าความฝันไอ้ Street Drama เนี่ยก็คือชื่อ
อ่าเจ้าเจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้าน
ครับ ชื่อทีมผมเนี่ย
เอาข้าวกองอีกดิ
นี่ครับนี่ครับสุขครับสุขเจ้าของร้าน เดี๋ยวคืนนี้จะมีการแสดงด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่า Monkey Show ไฟเยอะติดไฟครับผม <laughs> ครับผม
มา อ่ามาคีโชว์มีติดไฟด้วยนะครับน้องจะโชว์ให้ดูคืนนี้
มามาเที่ยวผม Why Not Bar ซิมมี่เบตรงครับ
<laughs> ครับ
The best bar in Bang Tao Beach only here do fire show
อ่าอ่า
ไป ครับ
โอเค นี่ไปถึงนู่นเลยนะเนี่ยไปถึงอเมริกานะของผมอ่ะนะผมจะไปอยู่ทางอเมริกาเลยทางนู้นเลย นะครับก็มาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีโชว์นะมีแสดงโชว์ด้วย เดี๋ยวมีน้องเจ้าของร้านแสดงโชว์นะครับ ผมอาจจะกลับไปอีกนิดนึงคือเรื่องของ Street Drama คือเป็นทีมทีมผมเองอะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแหละทีมผมแล้วผมว่ามีน้องๆที่อยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็รักในการแต่งรถด้วยกันแล้วก็มารู้จักกันอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยมีโอกาสมาที่นี่ แล้วผมก็อยากมีเนี่ย ตรงนี้ก็จะทำเพจขึ้นมาในเรื่องของการท่องเที่ยวของผมแหละแต่ผมไปนู่นไปนี่เงี้ยผมสไตล์ผมคือ ไปเรื่อยไม่มีแผนน่ะ ไม่มีแผนในบางลี่ก็พาผมมาวันนี้ผมก็มีแผนเหมือนกันบางลี่บอกไปจานตื่นมาเที่ยงนะสิบโมงนะกินข้าวเสร็จเที่ยงก็ออกไป นะครับกินลงกินเบียร์กินอะไรแล้วก็มาที่นี่ก็รักเลยนะผมว่าผมก็ ไม่รู้ผมมาผมรู้สึกโอเคอ่ะเพราะผมเป็นคนที่ชอบชิลๆอยู่ละ ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรแผนอะไรมากมาย แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรที่มัน private นะ private มีความรู้สึกกับดีมาก นะครับ ก็ก็ที่พักก็ มีมีไม่เยอะนะ
มีฮะมีมีเยอะมีหลายราคา
อืมที่พักก็มีหลายราคานะครับ นะ หาด หาดบางเทานะครับ อยู่ที่อ่าวบางเทานะภูเก็ต
เชิงทะเล
อ่า เชิงทะเลนะครับ เชิงทะเลที่ภูเก็ต นะครับ
ลงเอาแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวก็จะมีการแสดงนะ แต่ผมก็การแสดง ผมยังไม่รู้ว่ากี่โมงเอาเลยเหรอ มีเลยเหรอ
ไม่ฮะแต่อ่าสองสองทุ่ม
ยัง อ๋อสองทุ่มสองทุ่มนั้นมีการแสดง เดี๋ยวก็อีกสักพักนึง
ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้
นะก็ดูหน่อย นะการดูก็ดูหน่อยแล้วดูบรรยากาศให้มันแสงมันกำลังเข้า แล้วเดี๋ยวดึกๆอาจจะมีการแสดงโชว์เดี๋ยวผมมันก็จะ มีให้ดูอีกมีคลิปให้ดูอีก
สวยนะสาวสวยนะ
ฟ้าระเบิดพอดีเลย
นะ มีให้ดูอีก สวยอะสวย นะ ผมมีโอกาสได้มา ผมก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่นะครับนะมาแล้วก็ เมื่อกี้แอบไปดูบอลแป๊บหนึ่ง
นั่นใครลูกโชว์ไหมนะลูกโชว์ของไอ้แมนยูไหมนะ
เออมันยังไง
นะครับนะมีความสุขนะครับนะเดี๋ยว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 เอาจบ อี พี นี้แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวตอนช่วงดึกอาจจะมีอีกสักนิดนึงให้ดูเรื่องการแสดงโชว์ของน้องๆนะครับ นะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ